สวัสดีค่ะ พบกับแม่ลุงช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้เอาเมนูกับข้าวง่ายๆมาฝากทุกคนกันอีกแล้ว นั่นก็คือเมนูวุ้นเส้นผัดปลากระป๋อง เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อย และก็สามารถทำกินได้บ่อยๆเลยนะคะ และที่สำคัญสบายกระเป๋ามากๆ เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำกระเทียมจีนมาสับเตรียมไว้ก่อนแม่ลุงใช้ประมาณ 5 กลีบนะคะ สับให้ละเอียดดีเลย ต่อไปเอาต้นหอมมาหั่นเป็นท่อนยาว ขั้นตอนในการทำนะคะ นำกระเทียมจีนที่เราสับไว้ตั้งแต่แรก เอาลงไปผัดให้หอมเหลือง เจียวกระเทียมให้หอมฟุ้งไปยันปากซอยเลยนะคะทุกคน ให้คนเขารู้ว่าเราทำกับข้าวอร่อย พอกระเทียมเหลืองได้ตามที่ต้องการแล้วตักใส่ถ้วยพักไว้ก่อนค่ะ เหลือน้ำมันกับกระเทียมติดกระทะไว้ด้วยนะคะ ต่อไปใส่ไข่ไก่ลงไปได้ตามชอบ ไม่มีไข่ไก่ใช้เป็นไข่เป็ด นำไข่ใส่ลงไปคั่วให้สุก วิธีนี้ก็จะช่วยให้ไข่ไม่แฉะนะทุกคน แม่ลุงจะคั่วไข่เตรียมไว้ก่อน พอไข่สุกได้ตามที่ต้องการแล้วตักใส่ถ้วยพักไว้ หยอดน้ำมันกระเทียมเจียวลงไปอีกน้อยนึงค่ะ เพราะว่ากระทะแห้งไปเนาะ จากนี้เราจะทำในส่วนของวุ้นเส้นนะคะ ใส่น้ำสะอาดลงไปกะให้พอดีกับวุ้นเส้นที่เรามีค่ะ ปรุงรสชาติไว้เลยนะ ใส่ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซีอิ๊วดำเล็กน้อยเพื่อเพิ่มสีสัน จากนี้ใส่ในส่วนของวุ้นเส้นลงไปได้เลยค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยให้เครื่องปรุงต่างๆซึมเข้าไปในเนื้อวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นจะได้มีรสชาติที่อร่อย คนไปจนกว่าวุ้นเส้นของเราจะสุกใส พอน้ำแห้งวุ้นเส้นก็สุกใสได้ตามที่ต้องการแล้วใส่เป็นปลากระป๋องลงไป ลุงใช้1กระป๋อง ใส่ลงไปทั้งน้ำปลากระป๋องแล้วก็เนื้อปลากระป๋องเลยค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ที่เราคั่วไว้ตั้งแต่แรก ถ้าทำตามที่แม่ลุงแนะนำก็จะได้ผัดวุ้นเส้นใส่ปลากระป๋องที่แห้งๆแบบนี้เลยนะคะ กลิ่นนี่หอมฟุ้งไปหลายบ้านเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วชิมรสชาติได้ตามชอบ ปรุงรสชาติเพิ่มได้เลย พอได้รสชาติแล้วก็ใส่เป็นต้นหอมหั่นลงไป ผัดพอต้นหอมสลดก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้ ไปตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูวุ้นเส้นผัดปลากระป๋อง เป็นเมนูกับข้าวง่ายๆ รสชาติอร่อยแถมสบายกระเป๋าด้วยค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่แม่ลุงจะทำซ้ำบ่อยๆนะคะ ยังไงก็ลองเอาไปทำตามกันดู ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุง ช่องครัวกัณฐมณี Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ